ฮัลโหล ตอนนี้ครัวคุณมี Sticker line ขายแล้วนะคะ เพียงแค่ราคา 35 บาทหรือ 50 เหรียญนั่นเอง อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ